ฐานสร้างขึ้นมานะเพราะเราทำแบบแข็งแรงอ่ะ กะว่าให้อยู่เป็นพันปีเลยอ่ะ ถ้าแผ่นดินไม่ไหวซะก่อน ก็อยู่ได้ตลอดไป ก็มีคนเขาก็มากราบไหว้ส่วนใหญ่ทุกองค์ที่ที่ทำแล้วเนี่ย มีเจ้าภาพทุกองค์เลย มีคนเขาเป็นเจ้าภาพบางคนก็เจ้าภาพ คนก็สององค์สามองค์แล้วแต่แล้วแต่กำลังเขา ตอนนี้มีพื้นที่ประมาณสี่สิบสองไร่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกมีคนเขาใจบุญเขาบริจาค บริจาคให้ทำบริจาคให้เพื่อสร้าง เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ ก็มีพระสงฆ์อยู่หกรูป ในหนึ่ง แล้วก็เรากำลังปั้นหลวงปู่เหรียญปู่ยิ้มเนี่ยยังไม่เสร็จดี ก็จะทำต่อให้เสร็จ น่าคิดว่าน่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดนะของเมืองกาญ รอยพุทธบาท ข้างล่างเนี่ยกำลังทำหลังคาอยู่ มีรอยพุทธบาทโบราณนะพวกที่คณะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มามาพิสูจน์ดูแล้วว่านี่คือของจริง แต่เป็นของเป็นรอยที่ใหญ่และสวย และดีมากนะก็ว่างๆก็เชิญ ใครอยากจะมากราบรอยพุทธบาทก็อันนี้ของแท้มาดูได้เลยตรงนี้ ไอ้พลอยเนี่ย จะตวงขนาดที่เรา กะไว้ และต้องเอาพลอยนี่ไปล้างล้างดินออกก่อน เอาพลอยนี่ขึ้นมาจากดินมันสกปรก ต้องล้างน้ำถึงห้าเที่ยว ถึงจะพลอยจะสะอาด ถ้าไม่ล้างมันจะสกปรกอยู่ในองค์พระ เห็นไหมมันจะเป็นน้ำดำเลย ถือว่าสะอาดแล้วใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวก็จะไปดูเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ตวง ปูนซีเมนต์ขาว ใช้ปูนซีเมนต์ขาวกิโลครึ่ง ต่อพระสององค์ แล้วก็มาใส่ผงผงศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณ ที่ปลุกเสกแล้ว ผงศักดิ์สิทธิ์ ที่ผ่านการปลุกเสกจากสำนักต่างๆนะ แล้วก็ใส่พลอย พลอยเมืองกาญเนี่ยที่คนเขาศรัทธามาถวาย พลอยไพลินเมืองกาญผสมให้เขาไปด้วยเขาขอทำบุญร่วม แล้วก็ใส่ทรายละเอียด ใส่น้ำอบ ผสมน้ำกับปูนธรรมดาให้เข้ากันก่อนถึงจะใส่พลอยลงมาทีหลังมันเดี๋ยวจะกวนยาก พอกวนเข้าดีแล้วก็ใส่พลอยที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว ผสมลงไป จำนวนหกกิโลครึ่ง เราจะเห็นเนื้อพลอยนะขึ้นมาอย่างเงี้ย ใส่แล้วก็นวดนวดช่วงบน ช่วงเสียนเนี่ยเพื่อไล่อากาศไม่ให้เป็นฟองอากาศจะเป็นตามด แล้วก็ใส่ลวดเพื่อยึดให้โครงแข็ง ยึดไปถึงคอถึงเสียนนะ